ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการขัดกะลามะพร้าว เพื่อทำมาเป็นมะพร้าวบอนไซนะ มะพร้าวบอนไซที่เราทำเนี่ย เราจะต้อง คัดลูกมะพร้าวที่เป็นรูป ทรงที่สวยงามนะ และอีกอย่างหนึ่งจะต้องเป็นลูกไม่ใหญ่มาก แล้วก็ไม่เล็กมาก เอาให้พอดีนะฮะ เหมือนเท่าลูกนี้นะฮะที่ผมคัดมา เนี่ยฮะรูปทรงที่สวยงามมากเลยฮะเพราะว่ามันกะลามันลักษณะมัน มันมันเท่ากันหมดนะฮะ เนี่ยมันกะลามันไม่งอไม่เอียงนะฮะเนี่ยตรงนี้เลยเราต้องคัดกะลามะพร้าวที่เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วก่อนที่เราจะขัดเนี่ย ก่อนที่เราจะลงเลกเกอร์ลงเชลกเนี่ยนะ เราต้องเอากะลานี่ไปแช่น้ำก่อนนะแช่น้ำไว้ประมาณสักวันหนึ่งหรือคืนหนึ่งนะเสร็จแล้วเวลาเราขัดเนี่ยมันจะขัดง่าย แล้วมันก็จะออกแบบเงางามเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในกะลานี่ผมแช่น้ำไว้แล้วนะคืนหนึ่งนะ เนี่ยเราจะมาสังเกตดูนะเนี่ยเราขัดนะ ฮะเนี่ย เนี่ย เนื้อของเปลือกมะพร้าวมันจะออกหมดแล้วเนี่ย แล้วเวลาเราลงเลกเกอร์ลงอะไรเงี้ยมันจะสวยงามนะ เนี่ยเราสังเกตดูนะ เนี่ยว่ามันออกอ่ะ เนี่ย แต่ถ้าเราไม่แช่น้ำไว้ก่อนมันขัดยากนะ มันจะเหนียวไม่ค่อยออก เนี่ยสังเกตดูฮะเนี่ย เนี่ย เนี่ย เราไม่ต้องใช้เครื่องขัดแล้วเราใช้ มีดขัดอย่างนี้นะ เนี่ยก็สวยได้ แล้วก็กระดาษกระดาษทรายตามนิดนึงนะ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม เราก็เริ่มขัดไปเรื่อยๆก่อน เนี่ยเราแช่น้ำแล้วขัดขัดง่ายนะ อืม บางคนบอกเอ๊ะทำไมมันขัดยากจังนะ เวลาเราทำนี่มันขัดยากจัง เวลาเราลงเลกเกอร์มันจะไม่เงางามนะถ้าเกิด เรามันมีเนื้อของกาบมะพร้าวอยู่เนี่ย เนี่ยเราต้องออกให้หมดนะเอาให้หมด แล้วเวลาเราลงเลกเกอร์มันจะงาม จะเงามีความเงา เนี่ยเราสังเกตดูไหมฮะเนี่ย เห็นคือขุยเนี่ยออกหมดแล้วเนี่ย เรามาดูนี่นะฮะมะพร้าวที่เราเลือกที่จะทำบอนไซเนี่ยดูตูดตูดมะพร้าวมันต้องเป็นลักษณะอย่างนี้ มันจะสวยนะฮะ
สวยจังเลย
ลูกนี้ผมจะทำแบบทรงวินเทจนะคือลักษณะแนวนี้นะ ลักษณะแนวตั้งนี้นะ
ไปบ้านมาบ่ เมื่อบ่อยแท้
นี่
ประชาชน บัตรประชาชน บัตรเดินผ่านอะไรเนี่ย
เสร็จแล้วพอเราขัดอย่างนี้แล้วนะฮะ
โอ้
เราก็
ไปต่อเหรอยังไม่มีเหรอ
มาทำสะอาดมาอีกทีหนึ่งมาปัดทำสะอาดมัน เนี่ย เพราะเราจะได้รู้ว่าตรงไหนมัน
บัตรหรือยัง
มันยังไม่หมดนะฮะ
ก็ทำพาสปอร์ต
ไอตัวเนี่ย ไอตัวที่เนื้อเป็นเนื้อของกาบมะพร้าวเนี่ยมันยังอยู่ตรงไหน
ปอร์ตแล้ว
เราจะรู้เนี่ยสังเกตดูไหมฮะ เนี่ยมันจะมองเห็นชัดเลยนะเสร็จแล้วเรามาเก็บงานอีกรอบหนึ่ง เนี่ยฮะมาขูดเพิ่มอีกรอบหนึ่ง เนี่ย เราไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องขัดนะเนี่ย เนี่ยเนี่ย มันมันผลเสียมันอีกอย่างหนึ่งเราใช้เครื่องขัดเนี่ย ไอตัวลายอะไรต่างๆของกะลามะพร้าวเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเสียไปเพราะว่าเครื่องขัดมันจะขัดไอตัวนั้นหายไปนะ ไม่เหมือนเราขูดอย่างนี้นะถ้าเราขูดอย่างนี้มัน มันออกแต่เฉพาะตัวเนื้อกากมะพร้าวเนี่ยนะเนื้อกากมะพร้าวมันจะออก แต่ไอตัวเนื้อกะลาจริงๆเนี่ยไอตัวลายอะไรต่างๆมันยังอยู่นะ มันก็จะทำให้สวยงามนะ เนี่ยสังเกตดูเนี่ย เนี่ยพอเราขูดเพิ่มเราเก็บงานมันก็จะมีเป็นขุยๆออกมาเราก็ขูดทำสะอาดมัน เนี่ย แล้วก็มะพร้าวเนี่ยอีกอย่างหนึ่ง เวลาเราทำเนี่ยนะมะพร้าวมันยังไม่ออกออกหน่อหรือออกยอดอะไรอย่างนี้เราจะเพิ่งไปเอาตรงนี้ออกนะฮะเนี่ยเราต้องเอาไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราไปปักชำไว้หรือเราไปแช่น้ำหรืออะไรเงี้ย มันตัวนี้มันจะอมความชื้นไงฮะทำให้ยอดมะพร้าวมันขึ้นมาเร็วโตเร็วเนี่ยตรงเนี้ยอย่าเอาออกนะฮะปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน นะ และอย่าลืมนะเวลาเราขูดอย่างนี้เนี่ย เราอย่าลืมว่าปลายมีดเราต้องเข้าไปในร่องนี้ด้วยนะมีร่องร่องตรงนี้ เนี่ยเอาออกให้หมดนะเนี่ย แล้วมันก็จะเป็น เป็นเป็นเป็นร่องเป็นลายสังเกตดูครับมันจะเป็นร่องอย่างนี้เป็นลาย เนี่ยเวลาเราลงเลกเกอร์มันจะสวย เนี่ย เนี่ย พอเราขูดงี้เสร็จแล้วนะฮะ เราก็มาเช็ดทำความสะอาดอีกรอบหนึ่ง เนี่ย เห็นไหมเราก็มาเช็ดทำสะอาด นะ รอบหนึ่ง แล้วก็มาขัดอีกรอบหนึ่ง เนี่ย นะเนี่ย ก็ใครอยากได้กะลามะพร้าวสวยๆก็ทำเหมือนที่ผมทำนี่นะ ถ้าเผื่อ เอฟ ซี คนไหน ที่ติดตามผมตลอดเนี่ยก็จะรู้ว่าวิธีและขั้นตอนการทำนี่ทำยังไง นะ ผมจะสอนหมดแล้วให้พวกเราได้ทำกัน ยามว่างๆก็มาทำนะ หลายๆต้น ที่ผมทำมาแล้วก็ตรงตามที่เราต้องการเลยนะ สวยสวยงาม สวยงามมาก เนี่ย เนี่ยสังเกตดูนะตรงนี้ตรงร่องตรงนี้ เราขูดออกมันก็จะเป็นร่อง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  เดี๋ยวตอนที่ผมลงเลกเกอร์ลงอะไรเงี้ยเราจะผมจะลงคลิปให้พวกเราได้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ อันนี้เราวันนี้เรามาเอาช่วงที่ผมขัดก่อน ขัดกะลาขัดอะไรเนี่ยถ้าวิธีทำนี่ทำยังไง ให้มันง่ายนะแล้วก็ แล้วก็รวดเร็วแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องขัดนะ เนี่ยเสร็จแล้วประมาณนี้ประมาณนี้ฮะ นี่ถือยังไม่ไม่เสร็จในอีกนิดนึง นี่เลย ตามด้วยกระดาษทราย นี่กระดาษทรายขัด เก็บงานเก็บความเรียบร้อยอีกรอบนึง นะเนี่ย นี่ ขัดเลย อืม ครับแล้วเราก็ เช็ดรอบหนึ่ง เนี่ย ให้พวกเราได้ดูกันเนี่ย นะฮะ ก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีนะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ จะได้มีสิ่งดีๆมีประโยชน์มาให้พวกเราได้ดูกัน ถ้าเผื่อใครว่างๆก็ทำตามนะฮะ แล้วก็จะได้มะพร้าวบอนไซที่สวยงาม ถูกใจเราคนทำ ครับคลิปดีๆมีประโยชน์อย่างนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามนะฮะกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ